ค่ะนะคะ ตอนนี้เราจะมาฝึกวิธีการสานลายนะคะ ซึ่งเป็นลายก้างปลานะคะ หรือลายกระดูกงูนะคะ อันนี้จะเป็นการสานเชื่อมนะคะ ในส่วนของตัวชิ้นงาน2ส่วนเข้าด้วยกันนะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นกากบาทนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นกากบาทเช่นเดียวกันนะคะค่ะนะคะ ตอนนี้เราจะมาดูนะคะ ในส่วนของตัวลายเดียวกันนะคะ แต่ว่าใช้สำหรับการถักขอบนะคะ ในส่วนของตัวชิ้นงานนะคะอย่างเช่นการถักขอบบนชิ้นงานแบบนี้ค่ะ จะเป็นการถักวนนะคะ รอบชิ้นงานพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการสานลายวนแบบนี้จะเป็นการสานเสร็จแล้วมีการเชื่อมนะคะ ในส่วนของตัวชิ้นงาน เหมือนกับการเชื่อมลายของการถักขอบ2ชั้นนะคะค่ะนะคะ ตอนนี้เราจะมาดูวิธีการสานลายนะคะ บนชิ้นงานนะคะ ซึ่ง เราจะสานลายนะคะ โดยใช้นะคะในส่วนของ ลายก้างปลานะคะ สานบนชิ้นงานตัวนี้นะคะ อันนี้เริ่มต้นตรงไหนก็ได้ เนื่องจากว่าเป็นการถักขอบนะคะ ซึ่งวนมาหากัน เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นตรงนี้ พอเราสานลายออกมาปุ๊บนะคะ ก็จะเป็นการสานเชื่อมชิ้นงานเข้าด้วยกันนะคะตอนนี้สมมุติว่าครูเริ่มจากจุดนี้นะคะ รูนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เหลือปลายตรงนี้นะคะ จับไขว้ไปข้างหน้านะคะ เสร็จแล้วนับไปรูที่4ค่ะนะคะ1 2 3 4นะคะ1 4นะคะ แล้วก็2นะคะ แล้วก็รูที่5นะคะ เสร็จแล้วก็ย้อนมารูตรงกลางที่เราว่างไว้นะคะ ก็คือรูที่3นะคะ นี่จะเป็นการเริ่มต้นนะคะ ของการสานลายนะคะ หลังจากที่เราได้จุดเริ่มต้นเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้จะเป็นการถัก
โค้ง
ต่อนะคะ ก็คือจะไปรูถัดไปนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ1รูนะคะ เสร็จแล้วย้อนมา1 2 3นะคะ เราจะมารูที่3ลักษณะนี้นะคะ1 2 3ตรงนี้ค่ะ
ที่เวลา ไม่หรอก
ด้านนี้นะคะ เสร็จแล้ว ถัดไปนะคะ ดูถัดไปนะคะ เสร็จแล้วย้อนมา1 2 3ค่ะ
3 นิ้วอะไร
ก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะนะคะ ก็คือไป1นะคะ ถอย3นะคะ ไป1ซี่นะคะ
เราฝากปีละ
แล้วก็ถอยมา1 2 3เพราะฉะนั้น
พลิกไหม
จะย้อนจากข้างหน้าไปตลอดนะคะ จะไม่มีการย้อนจากข้างหลังมานะคะนี่รูถัดไปนะคะ
ใช่ไหม
ก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
เราพูดไปได้
ค่ะนะคะ ตอนนี้เราจะสานนะคะ เชื่อมลายนะคะ ในส่วนของตัวชิ้นงานนะคะตอนนี้เราถักไปปกตินะคะ
นี่ต่อ
แบบ
การยาวหนักคอไหม
อันนี้ถักไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือไป1นะคะ ถอยมา3นะคะ ก็คือด้านนี้นะคะ
เอาแต่นะ
รูที่ 3
บอกข้างว่าสาวเจ็ดอ่ะ
ไปรูถัดไปก็คือตรงนี้ค่ะ
ได้หรอ
เสร็จแล้วก็ย้อนมา3นะคะ
เวลา2 วันมาแม่ว่าตัว
แล้วก็ไปรูถัดไปนะคะ สังเกตนะคะ ลาย
พอเยี่ยม
เริ่มจะต่อเนื่องจากลายที่เราเริ่มต้นนะคะ
มันสอดนอกในนอกใน
ด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ สังเกตการสานลายก็จะเป็นลายต่อเนื่องตรงนี้ค่ะนะคะ พอมาถึงขั้นตอนตรงนี้เสร็จนะคะ ให้สาย ซ่อนได้นะคะ อย่างเช่นตัวนี้เข้านะคะ ซี่เดิมนะคะ แล้วก็ออก1 2 3 ซี่นะคะ เพื่อไปสู่ขั้นตอนของการเก็บได้นะคะ หรือจะจิ้มออกระหว่างหนังตัวนี้ก็ได้ค่ะนะคะ หนังที่เราประกบนะคะ สมมติด้านนี้นะคะ จิ้มออกจาก3รูนะคะ จิ้มออกระหว่างหนังก็ได้
พี่เอาใส่ที่ มาล้างแม่
เราจะอาจจะใช้ครีมช่วยนะคะ ดึงลักษณะนี้เพราะฉะนั้น
ที่น้อยเสียเวลา
ได้ก็จะซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วให้สาใช้ในส่วนของตัวกรรไกรตัด ให้ชิดกับแนวตัวนี้ค่ะ
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้น
ต้องวิ่งจากที่เข้าไป
ได้ที่เราใช้สำหรับการเย็บนะคะ ก็จะซ่อนอยู่ระหว่างในส่วนของตัวชิ้นงานนะคะ ส่วนตัวนี้เช่นเดียวกันนะคะ ด้านหลังนะ เท่ากับว่าตัวนี้นะคะ ก็ต้องซ่อนได้จากซี่นี้ค่ะนะคะ จากตรงนี้นะคะ แล้วจิ้มออก1 2 3 ซี่แล้วเก็บได้เหมือนเมื่อสักครู่นะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราสานออกมาปุ๊บได้พวกนี้ก็จะถูกซ่อนอยู่ระหว่างหนังนะคะ เพราะฉะนั้นพอเราเก็บได้ทั้งหมดนะคะ ก็จะอยู่รูปแบบนี้ค่ะนะคะ
ต้องกรีดออกกรีดน้ำขึ้นมาไม่ติด หัวซี่กับ